มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าแทน เล่าเรื่องผีให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ตอนอยู่ชานเมืองกรุงเทพ ก็มีกลุ่มเพื่อนที่สนิทหลายคน ชอบดื่มสังสรรค์ในวันสุดสัปดาห์เป็นประจำ ในวันหนึ่งก็ไปดื่มกันตามปกติ เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งชื่อต้น ไปรับเพื่อนใหม่มาอีก2 คน แต่เป็นพี่ชายน้องชายกัน คนพี่ชื่อกัง น้องชื่อกุ้ง ก็มาดื่มกันต่ออยู่สักพัก ต้นมันก็บอกไปลองของบ้านร้างกันไหม เขาว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าข่มขืนตายในบ้าน แทนมันถามว่าจะดีเหรอ กังกับกุ้งก็บอกว่ามึงปอดเหรอวะ คนมันเมาแล้วก็กลัวเสียหน้า บอกไปก็ไปสิวะ โดยมีผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มไปด้วย ชื่อว่าแตงกวา แทนมันว่าแตงกวาเป็นคนสวย ตัวเล็กขาว สัดส่วนก็คือไม่อ้วนไม่ผอม พอดีพอดี พอไปหมู่บ้านจัดสรร และถึงบ้านร้างหลังนั้น เกือบจะท้ายสุดซอย หญ้าขึ้นรกครึ้มน่ากลัว แตงกวาก็กลัวตามประสาผู้หญิง แต่ต้นที่เหมือนจะชอบเธอ ก็บอกว่าไปด้วยกันเถอะ ถ้ารออยู่คนเดียวน่ากลัวกว่านะ ตัดสินใจเดินเข้าไปทั้งกลุ่ม แทนมันเห็นว่าต้นสะพายกระเป๋าอะไรมาสักอย่าง พอถึงกลางบ้านมันก็หยุดนั่งลงแล้วจุดเทียน รูดซิปกระเป๋า หยิบกระดาษและแก้วเป๊กเล็กๆใสๆออกมาวางกับพื้น มันบอกว่ามาถึงนี่แล้วมาเล่นผีถ้วยแก้วกันเถอะ ทุกคนไม่อยากขัดขืนจำเป็นต้องเล่น แทนนั่งข้างต้น ถัดไปก็เป็นแตงกวา โดยกั้งนั่งตรงข้ามเธอ และกุ้งอยู่ถัดพี่ชายไป ดูเวลาตอนนั้นเที่ยงคืนครึ่ง ไม่มีเสียงลมเสียงสัตว์ใดๆสักอย่าง ซึ่งแทนบอกว่ามันแปลกมากจริงๆ ผีถ้วยแก้วถูกเชิญเข้าไปในแก้วที่มีควันธูปอยู่ คำถามที่ถามก็คือเป็นใคร และตายยังไง คำตอบที่แก้วเลื่อนไปทำให้ตกใจ ผู้หญิงถูกลักพาตัวมา แล้วรุมโทรมข่มขืนเอาเชือกรัดคอตายในบ้านหลังนี้ แต่แทนสังเกตเห็นว่า ระหว่างการเล่นนั้น สายตาของเจ้ากัง มันมองแต่หน้าอกของแตงกวา ตลอดเวลามีการกลืนน้ำลาย และสะกิดกุ้งน้องชายให้ดู และก้มลงไปกระซิบอะไรบางอย่างกันสองคน แต่พอแทนหันไปที่แก้วก็ต้องสะดุ้งเฮือก เพราะเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าดำตาถลน เอาคางเกยบ่า มองหน้ากั้งจากเงาในแก้วที่เล่นอยู่ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กั้งอยู่ๆก็สะดุ้งขึ้นมา จนนิ้วหลุดจากแก้ว ต้นมันก็ว่าสวยแล้ว แก้วพลิกแล้วก็คว่ำแตกกระจาย ไฟที่เทียนไขดับพรึบทันที มีเสียงบอกว่า รีบออกไปเร็ว ทั้งหมดวิ่งออกมา แต่ปรากฏถึงที่รถ ก็ไม่พบกั้งกับกุ้งสองพี่น้อง ต้นกับแทนก็บอกว่าจะเอายังไงดี มันหลงอยู่ในบ้านหรือยังไง มีน้ายามปั่นจักรยานมาพอดี แกถามว่ามาทำอะไรกัน มาล่าท้าผีกันใช่ไหม สามคนเสียงอ่อยยอมรับ ยามบอกว่าบ้านนี้ผีดุ ไม่ใช่โดนหลอกหัวโกรนผมร่วงหมดแล้วเหรอเพื่อนน่ะ ไปไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเอง เข้าไปก็เจอว่ากั้งนอนตาค้าง มือสองข้างจิกพื้นจนเล็บแตก ส่วนเจ้ากุ้งหลับตาร้องไห้ ยกมือไหว้ตัวสั่น กว่าจะพากันออกมาได้ก็ออกมาเกือบครึ่งชั่วโมง แต่แทนก็บอกผมว่าไม่เห็นผีหรือว่าใครเลย หรือไม่มีเซนส์ก็ไม่รู้ แต่ที่อยากรู้ คือสองคนนี้เจออะไร กว่าจะพาไปรดน้ำมนต์ให้พระสวดมนต์ดึงสติกลับมาได้ ก็ใช้เวลาอยู่หลายวัน พอคุยรู้เรื่อง กั้งมันก็เล่าให้ฟังว่า คืนนั้น ตอนเล่นผีถ้วยแก้วกันอยู่ มันก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่พอมองไปเห็นหน้าอก อันเต่งตึงของแตงกวา มันก็มีอารมณ์ขึ้นมา หันไปสะกิดน้องชายแล้วก้มลงไปพูดว่า นมใหญ่วะ พอหันกลับมาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดใส่หูว่า มึงเอาจริงไหม กูจะจัดให้ มันถึงสะดุ้ง ทำนิ้วหลุดออกจากแก้ว ได้ยินเสียงบอกให้วิ่งอยู่ แต่มันไปไม่ได้ เพราะโดนขาใครไม่รู้เหยียบข้อเท้าสองข้างเอาไว้ ส่วนกุ้งมันถูกมือผลักไปติดกับข้างฝาบ้าน พอแสงจันทร์ลอดผ่านมา ภาพที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งเปลือยกาย กำลังคร่อมตัวมันอยู่ รูปร่างหน้าตาสวย ผิวขาว มันก็มองว่าไม่ใช่แตงกวา แต่สวยกว่า ช่างมัน พอเธอโน้มคอลงมา ปรากฏว่าตาเธอเหลือกถลน จนแทบจะหลุดจากเบ้า ผิวพรรณก็ยุ่ย มีน้ำหนองไหลออกมา แลบลิ้นลงมาเลียตรงใต้ราวนมตัวเอง ช้อนให้ตั้งขึ้น แล้วมีเสียงว่า มึงอยากดูดไหม น้ำเหลืองน้ำหนองทั้งนั้น แล้วก็หัวเราะเสียงแหลมใส่ กั้งมันกลัวมาก ตาเหลือกเล็บจิกพื้น จนต้นกับแทนและแตงกวาไปเจอนั่นแหละ จากเรื่องราวนี้ ทำให้ทั้งกั้งและกุ้ง ลดความห่าม และรู้จักให้เกียรติผู้หญิงมากขึ้น เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ผู้ชายไม่ควรไปล่วงเกินผู้หญิง ไม่ว่าจะทางใจ กาย หรือวาจาอารมณ์ใดๆก็ตาม การให้เกียรติคือการไม่ลวนลามทั้งความคิดและสายตา เพราะไม่ว่าคน หรือผีผู้หญิง ไม่มีใครอยากเจอผู้ชายที่เป็นแบบนั้นหรอก